สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูราคา บอนกระดาษด่าง ไม้ด่างโคโลคาเซีย ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ตามกันมาดูได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆแบ็คโคลอน นี่ดำสนิทเลย300นะคะ ตัว400นี่คือบอนกระดาษปะ
ใช่ค่ะ
โอ้บอนกระดาษเหลือ400เองโอ้โห
ต้นนี้ให้300ได้นะ
ให้300ได้เลยนะคะเพื่อนๆให้300ตัวนี้ช้างเหรอ
ช้างค่ะ
1,200เนี่ย โอ้โห
ต้นนี้ให้1,000ค่ะ
โอ้ยช้างให้1,000 นะคะเพื่อนๆตัวละ1,000นะคะ
เนี่ยให้ทั้งคู่ต้นละ1,000ทั้งคู่ได้เลย ด่างนะคะใบใหม่ก็ด่างนะ
อืม
นี่ค่ะกำลังออก
เออ
มันยังเพิ่งจะออกใหม่ค่ะมันยัง
อันนี้หูช้างด่างเหลืองนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ถ้าต้นอย่างนี้ 500ค่ะมันเป็นลูกจากต้นด่าง
อ๋อเป็นลูกจากต้นด่างแต่ว่าแม่ด่างนะคะแต่ลูกนี้คือยังไม่ด่างต้องรอลุ้นด่างกันนะคะ ตัวนี้3,000นี่คือ
โอเคเอาไป 2,500ค่ะ
โอกิ โอ้2,500นะคะ โอ้ย ร้านคุณเก่งใจถึงนะคะลดให้แหลกเลยเดี๋ยวเราดูอีกหน่อยนะคะไปดูต้นไม้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันหน้าจะค่อยเดินไปตรงนู้น
เปิดล็อก
อันนี้โมจิโต้ โมจิโต้นี่ให้เท่าไหร่เอ่ย
600 บาท
โอ้โมจิโต้จาก800ให้เพื่อนๆ 600 นะคะ
คือจะบอก อย่างนี้ก็ค่ะว่ามันจะมีที่เขาเอามาขายเป็นไม้ตัดสดกับไม้ชำ ไม้ชำอ่ะ มีรากมีอะไรแล้วเอาไปเลี้ยงก็เป็นเลยไม้ตัดสดมันต้องเอาไปเสี่ยงในการที่เราจะทำเขาอะค่ะ ยากกว่า
อืมอืม
ถูกกว่าจริง
อ๋
ไม้ตัดสดกับไม้ชำจะไม้ตัดสดถูกกว่าจริงแต่ว่าเลี้ยงยากกว่า
อ ขอใช่อันนี้คือไม่ใช่ไม้ชำมานะคะอันนี้คือ
นี่คือไม้ชำอย่างนี้คือไม้ชำไม้ปลูกแล้ว
อ๋อนี่ใช้ไม้ชำที่ปลูกแล้วมันไม่ใช่ไม้ตัดสดแล้วมาเสียบเลยอ๋อ
ค่ะ
ต่างกันนะคะ
ค่ะ ถ้าเวลา
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
อย่างเงี้ยเขาเรียกไม้ตัดสดถ้าเวลาเราคนที่ทำไม่เป็นอ่ะเขาอาจจะตายได้
อืมมันก็ยากตรงนี้นะที่บางคนที่ซื้อมาแต่มันถูกกว่า
ใช่อันนี้
สู้เอาแบบนี้ดีกว่านะปลูกเสร็จแล้วอยู่แน่นอน
ใช่อันนี้แตกนะคะคอคไดเลเตอร์แตก
เออ อ๋อค่ะ นี่ ร้านคุณเก่งนะคะให้ความรู้กับเรานะคะต้นไม้ แล้วตัวนี้นะคะหน้ากากเนี่ยค่ะฟาโล
800ค่ะ
800โอ้โห ฟาโล800 บาท
สูง50 เซนเลยค่ะ
สูง50 เซนนะคะเนี่ย ใครสนใจนะคะเพื่อนๆเนี่ย มาร้านคุณเก่งได้เลยนะคะนี่สูงเนี่ยเดี๋ยววัดกับแม่ค้า อ๋อนี่นะคะวัดให้เลยนะคะใครสนใจนะคะเบอร์ เดี๋ยวขอเบอร์นิดนึง
นี่ค่ะ
อันนี้นะคะเพื่อนๆ เบอร์นะคะใครสนใจร้านคุณเก่งนะคะติดต่อได้เลยนะคะลดราคาค่ะพิเศษค่ะคุยกันได้นะคะติดต่อเองเลยนะคะไม่ต้องผ่านเรา
จะรับไปขายก็ได้ให้ราคาพิเศษ
เนี่ยค่ะขายส่งด้วยนะคะมีขายส่งด้วยคุยกันหลังไมค์ได้เลยค่ะ
อย่างเลยค่ะ
นะคะนี่นะคะพี่เขาให้ราคาพิเศษหลายอย่างนะคะถ้าใครรับไปขายนะคะเพราะว่าของเธอทำเองนะคะทำเอง ต้นเองก็สามารถขายได้ส่งได้ถูกกว่าร้านอื่นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อะไรเหลืองเท่าไหร่เอ่ย
ไหลเหลือง400 บาท
ไหลเหลือง400นะคะ โอ้โหไหลเหลือง400นะคะเนี่ย
น่าจะสวยเลย
ใช่สวยมากเลยไหลเหลืองเนาะ โหเรายังอยากได้เลยตอนนี้หมด กระเป๋าแฟบแล้วนะคะ จ้าไหลเหลืองสวยมากเลยนะคะ
ถ้าเล็กกว่ากันก็300 บาท
นะเล็กเล็กเล็กลงมาหน่อยเขาให้300ได้เลยนะคะเนี่ย300ได้เลย
มิว
เดี๋ยว โอ้
มิวก็ให้400ได้
มิวให้400นะคะนี่ตัวใหม่นะคะ
สามต้นให้1,000เลย
อ๋อ3กระถางนะคะ3 กระถาง1,000เลยตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย
ใช่ อะไรอะพริกไทยด่าง
อ๋อพริกไทยด่างใบใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ดีกว่าพาเลโซ
500 บาท
โอ้โห พาเลโซ500โอ้โห วันนี้ถ้ามีตังฟักเลยเนี่ยวันนี้เอาติดมา200นะเพื่อนๆ กะแบบมาซื้อน้ำกินอย่างเดียว เดี๋ยวอดใจซื้อไม่ได้ไม่พกตังมาคอมแพคดีกว่า
300 บาท
เน่เบอร์เบิลมาคอมแพคใช่ไหมคะตัวนี้
ตัวธรรมดาค่ะ
หรือตัวธรรมดาตัวธรรมดานะคะ300 บาทนะคะ
ด่างดีๆเลยค่ะ
ใช่โอ้สวยงามเลย นี่นะคะใครสนใจนะคะ เบอร์เบิลมาร์กนะคะ กับไม้ด่างตะกี้ที่แนะนำไปนะคะเบอร์นี้เลยค่ะร้านคุณเก่งนะคะ
ที่เข้าได้ที่ร้านได้เลยค่ะ
จ้า อือหือ หนูไอ้ต้นนาเท่าไหร่เนี่ยตะเกียนะ
จ๋า
ต้นนานี่หนูขายเท่าไหร่
2,000
2,000คือตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้เป็น ใจแอนค่ะไทยใจแอนไม่ใช่ออดิบด่างขาวนะตัวนี้เป็นไทยใจแอน
อ๋อไทยใจแอน
ถ้า ไทยใจแอน มันจะต่างกันตรงผิวใบอ่ะมันจะมันกว่าออดิบนิดนึงอ่ะ
อ๋อ อื
เนี่ยเขาจะออกมันๆกว่านิดนึงเห็นปะ
ม อ๋อมันมีความมันความเงาเนอะโอเค
ใช่ถ้าเป็นออดิบมันจะแบบผิวด้านๆกว่านี้อะค่ะ
จ้า
กินไม่ได้นะคะตาย
อ๋อ
ถ้าออดิบกินได้
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ก็ได้เอาเขาก็ได้เอาไซส์ใหญ่ๆไปเลยเนี่ยหนูให้แจกฟรีวันเนี้ย
นี่
ที่ว่าเก่งถ่ายรูปตอน ใช่ เข็นรถนะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่จ้าตัวเนี้ย
จ๋า
ตัวนี้เท่าไหร่หนู ตอนนั้นมีคนถามมา
100 บาท
โอ้โห100 บาทตอนนั้นมีคนถามพี่
ให้ 100 บาท
แล้วพี่ก็บอกว่าโอ้โหพี่ซื้อมา500เมื่อตอนแพงๆอ่ะ
เนี่ย ค่ะโมจิโต้วันนี้ ให้
ใจแอนนะคะ
เอาไป100 บาทพอ
ต้นนี้นะคะ100 บาทนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูถ่ายเพื่อนๆดูเรื่อยๆตัวนี้เป็นใจแอนนะคะ
ขายอยู่800 โชว์นี่มันยังแรง รากอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นแล้ว
เอ๊ะตอนนี้วินสันหรือเปล่าเหมือนไม่ใช่นะ
มันเป็นวินสันผสมเทพนิมิตค่ะต้นมันลายเป็นวินสัน
พี่ก็ว่าแล้วเหมือนแป้งๆไปทางเทพนิมิต
ใบมันจะเป็นเทพ ใช่
อ๋อไม่เชิงนี่เท่าไหร่สวยมากเลย
ต้นนั้นไม่ได้ขายแล้วค่ะเก็บไว้ทำแล้วค่ะเพราะว่าขายจนเหลือ2ต้นแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้า มิกกี้เวย์นะคะ 5,900 ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยดำๆเนี่ย
ตัวเล็กนี่ sapphire ค่ะ
แบ็คโคลอน
ตัวนี้คือ sapphire ตัวนี้คือ coral
อ๋อนี่ sapphire
เก่งกินข้าวอยู่แล้ว
ต่างกันแบบ
เก่งบอกกินข้าวเลย เนี่ยโมจิโต้เนี่ยเก่งให้ 600เนี่ย
ตัวนี้แบ็คโคลอนนะคะ ต่างกันนะคะ ตัวนี้แบบจะออกสีแบบน้ำตาลเข้มๆแต่อันนี้แบบ สีแบบน้ำตาลแบบเข้มกว่านะคะจนแบบก้านชมพูชมพูแบบดำๆอะค่ะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดม่วงดำๆนะคะม่วงดำเลย ต่างกันนะคะคล้ายกันแต่ต่างกัน
มึงเลือกเลยวันนี้มึงจะ
เลมอนนะคะเพื่อนๆเลมอน100 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ
ไซส์ใหญ่นะคะ นี่ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยร้านคุณเก่งเธอมีเท่าไหร่นะกี่สายพันธุ์นะ
50 กว่าตัวแล้วค่ะ
โอ้50 กว่าตัวแล้วเห็นไหมทำเองนะคะเนี่ยเพื่อนๆรับไปขายได้นะคะ สนใจนะคะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเรื่อยๆข้างใน
ใครว่างก็มาถ่ายรูปกับผนังปลาคาร์ฟได้นะคะแล้วก็มีข้างหลังเป็นทางเดินเป็นโปโลข้างในเข้าไปดูได้เลยค่ะ
อ๋อนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆพาเดินชมนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยออมเนี่ย
50 บาทค่ะ
โอ้50 บาทนะคะหนึ่งกระถางเดี๋ยวยกให้เพื่อนๆดูนะคะหนึ่งกระถางคือเท่านี้นะคะเนี่ย
ค่ะ50 บาท
50 บาทนี่ร้านคุณเก่งขายส่งเลยนะคะเนี่ยให้ราคาส่งเลย
ออมเงิน50ออมชมพู50
ออมเงิน50นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะเนี่ยออมเพชร
ออมเพชรก็50 บาทค่ะ
ออมเพชร50 บาทนะคะกระถางสวยๆใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้เรียกว่าอะไรนะโมจิเหรอ
โมจิโต้ค่ะ
โมจิเท่าไหร่โมจิกระถางไซส์นี้
โมจิโต้ 200 ค่ะ
โมจิไซส์นี้นะคะ200นะคะเพื่อนๆเนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โหตอนนี้จริงๆนะมีตังนะคะ
200 แล้วก็มีพวกไหลขาวก็50 บาท
มีเงินลงทุนนะคะ 3,000 นะคะได้แบบ
ที่สนใจนะคะลดให้
จัดได้แบบเยอะเลยตัวนี้เท่าไหร่หนู นี่เท่าไหร่
จ๋า
ตัวนี้ให้เท่าไหร่ สวยมากเลย
ถ้าลายดีๆหน่อยก็หนึ่งอย่างเงี้ย100 บาทแต่ถ้าเกิดว่าลายน้อยกันนิดนึงก็50 บาทเลย
กลับบ้านละเต็มเมมเต็ม
<laughs> ยังไม่ได้ไปดูสะพานข้างหลังเลยนะ
โอ้ยัง อุตส่าห์จะเข้าไป
เดินเล่น
นี่เขาบอกว่าเนื้อที่ข้อมูลในเครื่องเต็มแม่
เดินเล่นดูก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายเดินเล่นดูก่อนก็ได้
อุตส่าห์ลงทุนซื้อเครื่องใหม่นะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย
สวย
หนูแบบเข้าใจทำอะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ